คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับฝ่ายแดงขวัญใจเกียรติชัยยุทธ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับสิงห์ทองน้อยก๋วยบางคอแหลมคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนักแหมพิมพ์นิยมเลยครับ101 ปอนด์ครับ มาใส่กันแบบนี้ครับมาครบยก5ยกไหมครบ5ยกไหมครับนี่เกมอยู่ในครึ่งทางมาแล้วครับกลางยก3โอ้โหตอนนี้มาเดินกระชับพื้นที่ไปสิงห์ทองน้อยโอ้โหดูครับมานี่ครับ ตอนนี้ มาชุดใหญ่ๆแล้วครับสิงห์ทองน้อยแต่ว่าขวัญใจไม่มีตกใจครับมาประเภทหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว
เอาละครับพยายามขยับเข้าไปแต่สิงห์ทองน้อยไฟนี่อย่างที่บอกนะครับ มีหมัดมาเสริมด้วยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับโดยเฉพาะแข้งขวาทำงานได้ดีเหลือเกินครับโอ้โหออกหนักๆแรงๆ ดูว่าขวัญใจนี่นะครับเข้าไปช้านี่จะโดนมาแล้วโอ้โห โดนฮุกซ้ายเข้าไปเต็มๆครับหล่นเลยครับ
โอ้โหโดนนับไปแล้วครับ ไหวไม่ไหวครับ โอ้ภาคนี้โดนนับเลยครับโดนนับ8แต่ว่าสู้ได้ครับหัวใจยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับใช้เสริมหัวใจของพี่ฉิวมาครับ ฟื้นแล้วตะไม่ลอยโอ้โหศอกอีกแล้วครับมายังกันศอกของสิงห์ทองน้อยไม่อยู่ครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่าภาคนี้เกมมันจะ ดูครับมามันจะฝืดหนักกว่าเดิมครับ
ให้เดินเบียดแบบนี้นี่ดูว่าจะลำบากแล้วนะครับ
โดนนับไปครับต้องเอานับคืนครับหรือไม่ก็ต้องยำใหญ่มากแต่ว่าอาการมวยโอ้ตอนนี้ล่องแรงล่องแรงครับ โดนขาก็ไม่ดีมาโดนศอกก็บูบวาบ ใจเหลือแต่ใจอย่างเดียวแล้วครับขวัญใจ พี่ฉิวช่วยด้วยครับมาอาการตอนนี้ เอาแข้งขวาหลุดไปแต่ว่าก็ไม่จ่ายคืนนะครับดูว่ามันโดนจนช้ำไปหมดแล้วครับ
อ้าวโอ้โหตอนนี้ มา โอ้โหดูครับ มันเล็กกับใหญ่เลยครับแต่ว่าโอ้โหไปพลาดโดนก่อนด้วยครับเจ้าขวัญใจ มาตอนนี้สิงห์ทองน้อย ก็โอ้โหดูครับมาคืนขวาไปนี่ มาแต่ขวัญใจแกก็กัดฟันมานักสู้แล้วครับนักสู้มันยอมง่ายๆไม่ได้ครับ
ก็ดูว่าเรี่ยวแรงนี่ไฟนี้นี่จะหมดง่ายเหลือเกินนะครับขวัญใจ โดนต่อโดนนี่โอ้โหกระเด็นกระดอนแล้วก็แผ่วไปเลยโดนขาก็เจ็บนะครับเจ็บไปหมดนะครับต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ3 นาทีสุดท้าย พยายามจะเบียดต่อยหมัดเหมือนกันนะครับแต่ว่าโอ้โหกรรมการก็เริ่มจะจ้องแล้วนะครับ ดูว่าถ้าไม่โต้สิงห์ทองน้อยก็ไม่ทำเอา ดูว่าขยับเข้าไปจะต่อยหมัดก็โดนบวกตลอดเรียกว่าอาวุธมวยนี่วันนี้นี่แพ้ทุกอย่างเลยนะครับทั้งนอกทั้งในเลยครับ
อื้อฮือ
เหลือเชื่อนะครับ กำปั้นครับกำปั้นกับศอกขวัญใจครับอัดฉีดก้อนโตนี่ดูแล้วน่าจะมีหลายแสนเลยนะครับคอยให้กำลังใจขวัญใจอยู่ พละกำลังเหลือเท่าไหร่ครับ แต่ดูว่าลูกหนักลูกถนัดของขวัญใจเตะขาต่อยหมัดนี่ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้โหกว่าจะเข้าไปนี่มันก็โดนความยาวของสิงห์ทองน้อยนี่เล่นงานไปก่อนครับ100 ปอนด์ยังทำได้สบายๆครับสิงห์ทองน้อยโอ้โหรูปร่างแกนี่ น่ากลัวมากนะครับในพิกัดนี้ ก็ดูว่า น่าจะยอมแล้วครับก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าได้นับด้วย น้ำเงินครับ สิงห์ทองน้อยก๋วยบางคอแหลมครับ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนขวัญใจเกียรติชัยยุทธเป็นภาคที่2